ตอนนี้ผมอยู่กับผู้แทนสื่อมวลชนนะครับ คุณแอร์พันธิลาฟูกลิ่นนะฮะพี่สาวที่น่ารักของผมเองพี่แอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนัทสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับผมพี่แอร์ครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับในการร่วมออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งนี้ครับ
อ่า คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแอร์ตื่นเต้นมากๆเลย เอาจริงๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราจะได้มีโอกาสอะเราก็อ่ะต้องได้นำโชคแน่ๆ
ครับแล้ววันนี้เฮงไหมฮะ
เธอเลขที่ออกวันเกิดเลยนะแต่ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> พยายามหาแล้ว พยายามหาเลขทะเบียนรถแล้ว เออ แต่ไม่มีเลยนะคะ
โอเคครับ
แต่หวังว่าคุณผู้ชมวันนี้นะคะ จะถูกด้วยเพราะว่าแอร์เนี่ยนะก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปด้วยใช่
ขึ้นหมุนด้วยใช่ไหม
ได้เข้าไปหมุนด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็จะโชคดีในวันตรุษจีนนี้ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วเห็นถึงความโปร่งใสของมาตรการการออกรางวัลยังไงบ้างครับพี่แอร์ครับ
คุณผู้ชมแอร์เนี่ยนะในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เราก็เอ๊ะ ยังไงนะตรงนั้นมันเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไง วันนี้แอร์เนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็นนักสืบ
ครับ
เช็คให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามีความโปร่งใสทุกอย่างตรวจสอบได้และที่สำคัญคือ
ครับ
โอ้โห มีการแบบว่าคลิกแบบทุก ๆ อย่างเลยนะ
อืม
อุปกรณ์ทุกอย่างแอร์คอยตรวจดูลายเซ็นทุก ๆ อย่างคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่แอร์มากนะครับยินดีมากครับพี่แอร์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ